โอเคครับ วันนี้ผมอยากจะมา ทำเทปแบ่งปัน วิธีการที่คริสเตียนอย่างพวกเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าในชีวิตประจำวันนะครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดำเนินชีวิตคริสเตียนมาสักพักเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย เอ๊ะทำไมพระเจ้าเหมือนกับเงียบแล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบคำอธิษฐานของเราสักเท่าไหร่แล้วบางครั้งพระเจ้าก็ตอบ เอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะสามารถที่จะรับพระพรในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องขอนะครับวิธีการนั้นเนี่ยก็คือการภาวนาถ้อยคำของพระเจ้า สม่ำเสมอถ้าทำได้ทุกวันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็คือผมพิสูจน์เรื่องนี้มาเป็นเวลา4ปีละโดยส่วนตัวผมเป็นคริสเตียนมาประมาณ25ปีนะครับแต่ว่าเพิ่งมารู้จักวิธีการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ราวๆประมาณ 4-5 ปีนะครับแต่ว่า ฝึกจริงจังเนี่ยก็ประมาณสัก4ปีเห็นจะได้นะ4ปี แล้วก็ เท่าที่พิสูจน์อย่างต่อเนื่องมาราวๆ4ปีเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าการที่ผมเนี่ยเริ่มต้นใช้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเซตๆในการภาวนาเนี่ยผมเห็นพระพร อาจจะไม่ใช่เป็นพระพรในด้านการเงินแต่ว่าเป็นพระพรของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ทำอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าถูกที่ถูกทางแล้วก็ ไม่ค่อยเสียเวลาไม่ค่อยกินลมกินแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเงินก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับจากพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ความแข็งแรงของด้านสุขภาพก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมได้ศึกษาแล้วก็ได้ฟังคำเทศนาของคริสตจักรหลายๆที่นะครับที่เขา ได้สอนในแนวทางของพระคุณและหลายๆที่ที่สอนในแนวทางของพระคุณ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย ผมพบว่าเขาจะสอนวิธีการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าออกมาครับการภาวนาของพระวจนะของเจ้าคือการพูด พระคำที่เป็นพระสัญญาที่เป็นการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ออกมาเหมือนคล้ายๆคำอธิษฐานนะครับแต่ว่าเราจะใช้ สิ่งนี้เนี่ยทำในชีวิตประจำวันแล้วก็ ส่วนตัวผมจะใช้วิธีการที่ print out เซตคำอธิษฐานต่างๆเนี่ย เป็น A4 นะครับ ผมจะมีสะสมไว้หลายชุดแล้วผมก็จะวิธีใช้เลือกว่าวันนี้อยากใช้ชุดนี้วันพรุ่งนี้อยากใช้อีกชุดหนึ่งนะครับสลับกันไปนะครับแล้วก็ เท่าที่รู้สึกได้คือว่าเวลาทำเนี่ย ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงพลังบางอย่างนะครับจากการภาวนาพระวจนะของพระเจ้า คือมันอารมณ์เป็นเหมือนกับ เราเนี่ยอาจจะเปรียบเสมือนกับเป็น โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็การภาวนาถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยก็คล้ายๆกับการที่เราที่เป็นมือถือเนี่ยเสียบปลั๊ก เพื่อที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็คือชีวิตของพระเจ้านะครับทำงานในเรา พอเราทำอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอเราก็จะเหมือนกับมือถือที่มีพลังงานเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าคริสเตียนคนใดไม่ค่อยได้ทำสิ่งนี้สักเท่าไหร่เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับมือถือที่ประสิทธิภาพสูงส่งแต่ว่าไม่ค่อยได้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็เลยชีวิตก็เลยไม่ค่อยจะเกิดผลสักเท่าไหร่ สิ่งนี้ผมพิสูจน์และผมรู้สึกว่าขอบพระคุณพระเจ้าที่ เป็นวิธีการที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นวิธีการที่คริสเตียนทุกคนทำได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้วินัยแล้วก็การตั้งเวลาสักหน่อยนะครับในการทำ ส่วนตัวเนี่ยเวลาผมพูดพระคำพระเจ้าเนี่ย ผมจะใช้สิ่งที่ปริ้นเอาออกมาคือผมจะไม่ใช้จากโทรศัพท์มือถือแต่ว่าใช้วิธีการปริ้นเป็น A4 นะแล้วก็ เอามาอ่านพูดออกเสียงแล้วก็ ขณะที่พูดออกเสียงเนี่ย <coughs> ผมก็จะใส่ความเชื่อหรือว่าใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกเข้าไปในการภาวนาถ้อยคำพระเจ้าด้วยคือถ้าอ่านผ่านๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ได้รับพลังนะครับแต่ว่าในขณะที่เราพูดพระคำของพระเจ้าแล้วเราก็ใส่ คิดตามขณะที่พูดออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึง พลังงานอะไรบางอย่างที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ ทันทีที่ผมพูดจบเป็นเซตๆเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงว่า เหมือนกับผมเป็นโทรศัพท์มือถือที่ถูกชาร์จแบตเตอรี่อย่างเต็มเปี่ยมแล้ววันนั้นก็พร้อมที่จะออกไป ทำมาหากินทำงานไปทำธุระ ไปทำสิ่งต่างๆที่จำเป็นจะต้องทำในชีวิตประจำวันแล้ววันนั้นผมก็จะพบว่าเป็นวันที่ผมทำอะไรก็จะ ลงตัวนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้จักการพูดถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าช่วงเวลาที่ ไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงินเนี่ยอธิษฐานยังไงเนี่ย ก็เหมือนกับ สวรรค์เงียบแต่ว่าทันทีที่เริ่มต้นรู้วิธีการพูดพระคำพระเจ้าเนี่ยผมพบว่าเมื่อผมภาวนาถ้อยคำพระเจ้าจบสม่ำเสมอทุกๆวันเวลาการอธิษฐานขอสิ่งใดจาก พระเจ้าโดยอาศัยความเชื่อเนี่ยมักจะ ไม่เห็นว่าพระเจ้าทรงสายแต่ว่ามาทันแล้วก็จัดเตรียมสิ่งดีให้เสมอนะครับสิ่งนี้ก็เลยอยากจะเป็นคำพยานให้กับเพื่อนๆคริสเตียน หลายๆคนนะครับที่ ยังรู้สึกว่า เหมือนกับทำไม ชีวิตมันลำบากลำบากนะครับเพราะว่าสิ่งที่ พี่น้องคริสเตียนหลายคนขาดก็คือขาดการภาวนาถ้อยคำนะครับคือ ภาวนาถ้อยคำพระเจ้าเสร็จแล้วก็อธิษฐานขอวิธีนี้จะค่อนข้างที่จะเห็นผล อย่างชัดเจนนะครับเพราะถ้อยคำพระเจ้าบอกว่า ให้เราเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์จะเข้าสนิทอยู่ในเราและ การเข้าสนิทในพระธรรมยอห์นบทที่15นี้ก็บอกว่า ให้เราใช้ให้ถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในเรานะครับพระเยซูบอกถ้าถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในท่านก็คือเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราจะขอสิ่งใดจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงประทานสิ่งนั้นให้ก็เท่าที่สังเกตก็คือพระธรรมยอห์น บทที่15เนี่ย พูดถึงเถาองุ่นและแขนงเนี่ย และเมื่อ เราพูดพระคำของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าที่มาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ฝังอยู่ในจิตสำนึกของเรานะครับแล้วก็ หลักการมันก็คือให้ถ้อยคำของพระเจ้าฝังแล้วเราก็ค่อยอธิษฐานขอสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเราจะเห็นว่าถ้าทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราจะเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเราได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ <coughs> มาสาธิต การภาวนาถ้อยคำของพระเจ้าในชีวิตประจำวันที่ผมทำประจำนะครับ สิ่งนี้เนี่ย ส่วนตัวเวลาผมทำผมจะออก action นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมออก action และ reaction เนี่ยผมรู้สึกได้ถึงการ เหมือนกับใส่พลัง ให้เข้ากับการอธิษฐานครับแล้วรู้สึกได้ว่ามันดีกว่าการที่รีบพูดให้จบๆไปนะครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็นวิธีการใคร่ครวญพระวจนะและก็การภาวนาถ้อยคำนะครับก็คือ คำพูดกับความคิดก็คือไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ใส่ concentration ในการที่จะใช้เวลาพูดพระคำของพระเจ้าออกมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ <coughs> ใช้ถ้อยคำพระเจ้านะครับผมใช้ชุดนี้บ่อยอยู่กันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ผมเคยทำชุดนี้เนี่ย บน YouTube Channel ของผมแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะ ทำในลักษณะที่ผมใช้การหาถ้อยคำพระเจ้ายังไงในชีวิตประจำวันก็คือว่า จะใส่พลังและ reaction เข้าไปในการพูดแล้วก็ออกเสียงด้วยความมั่นใจและความเชื่อเนี่ย เท่าที่ทำแบบนี้มาประมาณ4ปีนะครับผมรู้สึกได้ว่า ผมมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตในพระเจ้า เต็มเปี่ยมในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเห็นพระพรของพระเจ้าไหลเข้ามาจริงๆนะ อาจจะไม่ใช่เรื่องการเงินที่เวอร์วังอาจจะไม่ใช่เรื่อง สิ่งดีๆที่มันอาจจะเป็นทางวัตถุนะแต่ว่ามันเป็นบางสิ่งบางอย่างเช่นการเจอคนที่ดีการ ทำอะไรก็ ค่อนข้างที่จะลงตัวสำเร็จนะครับการเงินก็ไม่ค่อยจะขาดแคลนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะใช้ถ้อยคำพระเจ้าภาวนาก็คือ เราจะใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะครับแล้วก็คือหลายครั้งในถ้อยคำพระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ย มักจะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองครับเราเปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่หนึ่งให้กลายเป็นบุรุษที่ เราเปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่สองให้กลายเป็น บุรุษที่หนึ่งก็คือตัวเราก็คือตัวฉันหรือตัวลูกนะครับผมจะมักจะใช้คำแทนตัวเองว่าลูกนะครับแล้วก็เรียกพระเจ้าว่าพ่อหรือพระบิดานะครับในการอธิษฐานนะครับก็แล้วส่วนตัวเวลาพูดถ้อยคำพระเจ้าผมจะ ไม่ค่อยได้เป๊ะเท่าไหร่นัก 100% กับถ้อยคำนะครับ คือบางครั้งมีความคิดอะไรแทรกเข้ามาในขณะอธิษฐานผมก็เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องพูดเป๊ะๆตามโพยทุกครั้งแต่ว่า พระคำพระเจ้าที่เราใช้อย่างนี้เนี่ยเราใช้เป็นไกด์ไลน์ในการอธิษฐานนะครับ บางครั้งพระเจ้าก็ใส่ความคิดบางอย่างที่มันเป็นคำพูดที่ดีนะครับ แล้วเราก็ใช้ พูดเข้าไปนะฮะโอเค เดี๋ยว <coughs> คำพยานก็จะประมาณนี้นะครับ